สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับเบียร์ Channel ประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าอันฮกเก็ง ชาวจีนในเมืองไทยส่วนมากอพยพมาจากมณฑลฮกเกี้ยน กล่าวคือ ชาวจีนกวางตุ้ง ชาวจีนแคะ และชาวจีนแต้จิ้ว มาเมืองเสวียนโจวและจางโจวของมณฑลฮกเกี้ยน ชาวจีนเป็นผู้เชื่อมั่นในประเพณีและความเชื่อเดิมเป็นอย่างเคร่งครัด พวกเขามักสร้างศาลเจ้าไว้เพื่อประดิษฐานเทพเจ้า และใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาตามระบบความเชื่อของตน ดังนั้นจึงพบว่ายุคแห่งที่มีชาวจีนอาศัยอยู่เป็นชุมชนย่อย ต้องมีศาลเจ้าของชาวจีนอยู่เสมอ ซึ่งศาลเจ้าเป็นสถานที่ชาวจีนเชื่อถือเป็นสถานที่สักการะบูชาสำคัญ ดังนั้นในเขตอำเภอระโนดซึ่งมีชาวจีนจำนวนมาก และได้สร้างศาลเจ้าขึ้นมา คือศาลเจ้าอันฮกเก็ง ตั้งอยู่ภายในเขตเทศบาลตำบลระโนด บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา เดิมจากบรรพบุรุษเล่าว่าได้สร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. สองสี่สี่สาม โดยบรรพบุรุษชาวจีนซึ่งเดินทางมากับเรือ และได้เข้ามาทางทะเลสาบสงขลา แล้วมาขึ้นที่ปากคลองระโนด ซึ่งเรียกว่าปากบางระโนด และได้นำตั๋วแป๊กกงและองค์เทพประมาณ สิบ องค์ ซึ่งได้ก่อสร้างศาลเจ้าขึ้น เพื่อประดิษฐานองค์เทพเพื่อกราบไหว้เคารพบูชา ซึ่งสร้างขึ้นมาไม่แข็งแรงพอ ต่อมาในปีพ.ศ. สองสี่หกหนึ่ง ทางกรรมการศาลเจ้าได้ก่อสร้างศาลเจ้าขึ้นบริเวณริมคลองระโนด โดยทำการซื้อที่ดินในเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา โดยเป็นชื่อของนายชลิน พืชไพบูลย์ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการ และได้เชิญเทพทุกองค์มาประดิษฐานเคารพบูชา ต่อมาคณะกรรมการศาลเจ้าได้ลงมติใหม่ให้ก่อสร้างศาลเจ้าใหม่ในปีพ.ศ. สองห้าศูนย์สาม โดยเลื่อนขึ้นมาอยู่ที่ปัจจุบัน ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสี่เก้า ได้โอนชื่อจากนายชลิน พืชไพบูลย์ มาเป็นชื่อของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย และบูรณะเลื่อนมาถึงปัจจุบัน ดังนั้นศาลเจ้าอันฮกเก็งได้มีกิจกรรมสองกิจกรรมด้วยกัน หนึ่ง กิจกรรมวันเซยิดตั๋วเป๊กกง ซึ่งจัดหลังวันตรุษจีน สิบห้า วัน สอง ประเพณีถือศีลกินเจ เริ่มตั้งแต่หนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำของเดือนเก้าตามปฏิทินจีน